เอาเหล็กติดเสาไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาปูนมาลงกันอยู่ครับ ท่านรองชวลิตก็บอกอยู่ที่เทศบาลนะท่านรองบอกว่า
อ๋อล็อก
ถ้าไม่มีอะไรออกไว้มีสิทธิ์หายอีก
ครับ คืนนี้อาจจะหายไปอีกแน่
<laughs> ใช่ ถ้าเราไม่ออกแน่นอนเลย เพราะเขายกขึ้นได้อย่างครับเนี่ย นี่ยกได้เลย
อ๋อ
อืม อืม
ก็เลยใช้ลวดสลิงเหล็กเอาล็อกไว้ก่อน
อ่าสลิง ครับล็อกไว้ก่อน จะเอา
ครับ
เมื่อวานเมื่อวานซืนเทศบาลเพิ่ง
อันนี้อีก อันนี้อีกจุดหนึ่งที่คาดว่า
นี่จุดแรกเลยครับนี่จุดแรกเลย
อ๋อ นี่จุดแรกเลย
ครับ จุดที่สองคือเมื่อวานนี้ตัวนั้นครับ
อันเมื่อสักครู่นี้คือหายตอนกลางคืนเนาะ
ครับผม
แล้วแล้วตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้กลางวันหายครับ หายช่วงสี่สี่โมงสี่สิบแปดนาทีถึงสิบห้านาฬิกาครับ หายเนี่ยครับ ตัวนี้หายหายอันแรกเลย เมื่อวานซืนนะครับ
และอันนี้ใครมาเป็นคนมามามาทำไว้ให้ครับ
อันนี้เทศบาลเพิ่นมาทำแก้ปัญหาไว้ให้ก่อนครับ เพิ่นมาวางไว้เมื่อวานนะครับ ตัวนั้นเดี๋ยวเพิ่นก็คงจะทำเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะรู้ปัญหาครับ ทุ่มหรือเที่ยงคืนก็ไม่ทราบเนี่ย
เมื่อคืนนี้ใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่ากลางวันไอ้ประมาณทุ่มสองทุ่มเพิ่นก็จะเดินออกกำลังกายกันแม่บ้าน เมื่อกี้ประธานชุมชนเพิ่นมาเอาออกเหล็ก ออกเหล็กติดไว้เลย
ครับ
ครับ